สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีบทความดีๆมาฝากนะครับ บทความนี้นะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ ผู้เขียนชื่อคุณภาลาภนะฮะ ปภัสรานนท์นะฮะ เป็นนักวางแผนการเงินนะครับจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับ ก็คุณภาลาภเขียนอยู่ในคอลัมน์ ที่ ลงในหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ ชื่อบทความนี้เขาชื่อว่าอย่างนี้เขาบอกว่า จ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนดีนะฮะจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนดี หลายทฤษฎีนะครับก็จะจะบอกว่า จ่ายหนี้ที่ ดอกเบี้ยแพงๆก่อน นะครับบางคนก็บอกว่าจ่ายหนี้ก้อนเล็กๆก่อน บางคนก็บอกว่าจ่ายหนี้ก้อนที่มัน จะหมดแล้วก่อนนะครับ สำหรับผมเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ยแพงๆหรือนะหรือ ไม่ใช่ดอกไม่ใช่หนี้บัตรเครดิตอย่างเดียวนะหนี้สินเชื่อบุคคลเลยทั้งหลายเนี่ย ดอกเบี้ยแพงๆเนี่ย จริงๆอ่ะเรามาใช้ตัวดอกเบี้ยเป็นตัวกำหนดในการจ่าย ผมว่าไม่ค่อย work หรอกสำหรับตัวผมนะผมมีความรู้สึกว่า จ่ายหนี้ก้อนเล็กก่อนดีกว่านะพอเรา กำจัดหนี้ก้อนเล็กๆออกไปได้นะไอ้เงินที่เราจ่ายหนี้ก้อนเล็ก เหลือเงินคือสมมุติว่าคุณต้องจ่ายเงิน คุณต้องจ่ายหนี้ทุกก้อนเลย นะแล้วคุณต้องจ่ายแบ่งเป็นแบ่งเป็นห้าก้อนเนี้ยห้ากองหนี้ห้ากองคุณจะจ่าย พอหนี้ก้อนเล็กหมดคุณก็เอาเงินที่ต้องจ่ายหนี้ก้อนเล็กมามาเฉลี่ยจ่ายไอ้สี่กองที่เหลือมันจะรู้สึกดีกว่านะฮะไอ้ดอกเบี้ยมันแพงมันก็ต้องแพงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดในหลักการของการ ปรับโครงสร้างหนี้นะครับสำหรับสินเชื่อธุรกิจนะฮะอันดับแรกคือต้องต่อรองดอกเบี้ยก่อนเลยนะครับแต่ว่านะมันจะมีหลักการทั่วไปเยอะนะจ่ายหนี้ดอกเบี้ยแพงก่อนให้จบสมมติดอกเบี้ยแพงแม่งล่อไปห้าแสนเนี่ย ดอกเบี้ยถูก แม่งแค่ห้าหมื่นอย่างเงี้ย คุณจะเน้นดอกเบี้ยแพงก่อนมันก็มันก็จะเหนื่อยนะมันความรู้สึกมันจะเหนื่อยมันจะล้านะมันเห็นทางสว่างค่อนข้างช้านะครับ หมดกำลังใจในการจ่ายหนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าจ่ายหนี้ก้อนเล็กก่อนนะจ่ายหนี้ก้อนเล็กก่อน ดีกว่าไม่ได้หมดก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระกันแล้วกันนะว่า คุณภาลาภแค่เขาจะแนะนำยังไงนะครับ เอาบทความเข้ามาก็ขออนุญาตอ่านแบบเต็มๆเลยแล้วกันไม่อยากจะตัดทอนของเขานะครับ นะชื่อบทความว่าจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนดีนะครับ นะคุณภาลาภบอกว่านะครับในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดโควิดเนี่ย ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของคนทั่วทั้งโลกนะฮะ หลายๆคนนะฮะอาจจะถูกบังคับให้ออกจากงานทำให้สูญเสียรายได้นะครับไม่สามารถชำระหนี้นะมีหนี้มีสินที่ติดตัวอยู่ เราเนี่ยนะฮะจะแก้ปัญหาหนี้สินได้อย่างไรนะครับ คุณพระลาภจะบอกว่า ในช่วงที่สูญเสียรายได้จากการถูกเลิกจ้างนะสามารถแจ้งกับประกันสังคมได้นะฮะโดยผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือน ภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนก่อนการว่างงานเนี่ยจะสามารถขอรับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานได้นะครับปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างโดยเฉลี่ยนะครับโดยคำนวณจากฐานขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ก็ยังจะพอเอามาเลี้ยงตัวได้ ในระหว่างที่เราหางานหรือหารายได้เพิ่มจากวิธีอื่นๆนะครับ ทีนี้นะคุณพาราบอกว่า มาดูฝั่งหนี้สินบ้างนะครับว่าไอ้ฝั่งหนี้สินเนี่ย เราจะควรทำอย่างไรนะ ก่อนอื่นเขาบอกว่าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า หนี้นะฮะมีกี่ประเภท เราสามารถแบ่งหนี้สินได้ตามประเภทของประโยชน์ที่เกิดจากการสร้างหนี้นะ ก็จะแบ่งเป็นสอง สองส่วนคือหนี้ดีและหนี้ที่ไม่ดีนะฮะหนี้ดีคือหนี้อะไรนะเขาบอกว่าหนี้ดีนะครับเป็นหนี้ที่สร้างมูลค่าและทำประโยชน์ต่อผู้ ก่อหนี้นะ เราจะยกตัวอย่างหนี้ประเภทนี้เช่นนะหนี้ดีนะฮะเช่นหนี้ผ่อนบ้าน หนี้ผ่อนคอนโด หนี้เพื่อการลงทุนค้าขายหนี้เพื่อการเรียนต่อ จะสังเกตได้ว่าหนี้ดีเป็นหนี้ที่ทำให้เกิดการต่อยอดทรัพย์สินหรือเป็นการสร้างอาชีพนะนะหนี้ดีก็คือเป็นหนี้ที่นะ กู้มาแล้วมันเอาไป มันสามารถที่จะเอา ผลประโยชน์จากการกู้หนี้เนี่ย เอามาเป็นผลประโยชน์มาการมาเป็นจ่ายดอกเบี้ยได้นึกภาพออกไหมคุณกู้ไปทำธุรกิจพอทำธุรกิจเสร็จมีกำไรเอากำไรมาจ่ายดอกเบี้ยแบงค์ได้ คุณ แต่ถ้าเกิดซื้อบ้านอันนี้ก็บางทีก็อาจจะเป็นหนี้ดี เพราะว่าบ้านคือที่อยู่อาศัยนะแทนที่คุณจะต้องไปเช่าบ้านเสียเงินค่าเช่าแต่ละหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นคุณก็ต้องเสียอยู่แล้วค่าเช่าก็เอาค่าเช่ามาผ่อน นะมีบ้านอยู่มีความมั่นคงของชีวิตครอบครัวอบอุ่นมันก็จะ มีแรงกายแรงใจไปทำธุรกิจไปสู้ ไปสู้ใน การทำงานไปสู้อะไรก็แล้วแต่ในการดำรงชีวิตนะครับ แต่ว่านะครับหนี้ดีอีกอันคือผ่อนรถนี่บางทีก็เป็นหนี้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณขับรถขายกับข้าวเงี้ย <laughs> นึกภาพออกไหมรถกระบะขายกับข้าวที่เขาเรียกว่ารถพุ่มพวงอ่ะหรือรถกระบะ ไปรับทุเรียนมาขายเงี้ยรถกระบะไปรับมังคุดรับเงาะมาขายนะคือรถเอาไว้ทำมาหากินอันนี้ก็เรียกว่าหนี้ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดหนี้ผ่อนบ้านเนี่ยหรือหนี้ผ่อนคอนโดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่หนี้ดีนะมันจะเป็นหนี้ไม่ดีหรือหนี้เลวก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า โอเวอร์โอเวอร์เกินไปนะครับผ่อนเยอะเกินไปผ่อนเยอะเกินเหตุมันซื้อคือคืองงอ่ะ <laughs> กู้อะไรกันนักหนาขนาดนั้นนะกู้เยอะเกินไปนะอันนี้ก็อาจจะกลายเป็นหนี้ไม่ดีได้นะครับจากหนี้ที่ดีกลายเป็นหนี้ที่ไม่ดีได้เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์นะผมให้ตั้งหลักไว้งี้ วัตถุประสงค์ในการกู้ โอเคนะแบ่งหนี้เป็นสองส่วนนะในในในบทความนี้ของคุณพาราบหนี้ดีก็คือหนี้เพื่อ คือหนี้ที่คุณกู้ซื้อกู้สร้างกู้เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่มันผลิดอกออกผลให้คุณนะครับอันนี้คือหนี้ดี นะหนี้ไม่ดีก็คืออะไรล่ะ เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันทีนี้มาดูเรื่องหนี้ หนี้ดี แต่มันมีหนี้ที่ไม่ไม่ดีอยู่ในหนี้ดีด้วยก็อย่างที่ผมบอก กู้ซื้อคอนโด กู้ซื้อบ้าน นะ คือแบบว่ากู้แบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันเนี้ยอาจจะเป็นหนี้ไม่ดีได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกู้แบบผิดวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ในการกู้สินเชื่อบ้าน กู้สินเชื่อคอนโดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณมีที่อยู่อาศัย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินเชื่อเหล่านี้คือสินเชื่อเพื่อการเคหะหรือเรียกว่า housing loan เนี่ย นะเขาเป็นสินเชื่อเพื่อการอยู่อาศัยไม่ใช่เพื่อให้คุณมาปล่อยเช่าเก็งกำไรนะมันผิดวัตถุประสงค์พอมันผิดวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็เละเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขามี แพทเทิร์นมีเป็นเหมือนคัมภีร์ไบเบิลมาอยู่แล้วอะนะคุณเดินตามรอยเขาเนี่ยไม่มีผิดหรอก นะเหมือนบางคนเนี่ย กู้บ้านผ่าน ทำไมหลังจากผ่อนกู้บ้านไปแล้วสามปีห้าปีกลายเป็นคนมีหนี้เสียบัตรเครดิตหนี้เสียรถพะรุงพะรังแล้วสุดท้ายบ้านก็โดนยึด เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยออกนอกลู่นอกทางนะในครั้งแรกสุดที่คุณคุณกู้บ้านเนี่ยนะ นะครับ รายได้คุณผ่านอยู่แล้วถ้าคุณไม่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ย ยังไงคุณก็ผ่อนได้แต่ว่าคืออะไร นะเอาผมยกตัวอย่างสองอย่างนะหนี้ที่เขาบอกว่าเป็นหนี้ดีแต่กลายเป็นหนี้ไม่ดีได้เพราะอะไร กู้บ้าน นะกู้บ้านเป็นหนี้ดีมีบ้านอยู่อาศัย นะแต่ปรากฏว่า นะครับพอกู้บ้านผ่านเสร็จก็มันนะเฮ้ยกู้ได้นี่หว่าเฮ้ยเรากู้บ้านห้าล้านได้นี่หว่าเรากู้บ้านเจ็ดล้านได้นี่หว่าเรากู้บ้านสามล้านได้นี่หว่ากูเป็นไปได้ไงวะไม่น่าเชื่อ นะ สนุกสนานการกู้นะเริ่มคึก นะฮะกู้บ้านเสร็จแล้ว ขอบัตรเครดิตเลยดีกว่านะยังไงเราต้องตกแต่งบ้านอยู่แล้วนะไม่ไม่ไม่รอไงไม่รอแบบว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้ไปก่อน นอนเสื่อไปก่อนก็ได้ <laughs> นอนเสื่อไปก่อนรอโบนัสก่อนหรือค่อยๆเก็บเงินค่อยๆนะค่อยๆติดแอร์ทีละห้องนะนี่แบบ เฮ้ยไม่ไม่ได้เสียเวลา ติดแป้งพร้อมกันทั้งหลังเลยแอร์นะทุกอย่างระดมระดมทุนนะแต่ว่าไม่มีทุนนะทำไง ขอบัตรเครดิตแม่งพร้อมกันเลย <laughs> สามสี่ใบสินเชื่อบุคคลกู้แม่งทีเดียว กู้แม่งทีเดียวเจ็ดแปดเจ็ดแปดสินเชื่อ ผ่านมาสี่ก็ทะลุละทะลุละนะอีกสามไม่ผ่านไม่เป็นไร นะนั่นแหละคือตอนที่คุณกู้สร้างคุณกู้ซื้อบ้านอ่ะคุณประวัติดีคุณโปรไฟล์ดีแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณเละไงคุณเละเทะ มันก็เลยจะกลายเป็นหนี้เสียได้ นะครับเพราะว่าภาระหนี้มันสูงเกิน แล้วอีกอย่างคืออะไรถ้าคุณกู้ทีละใบทีละใบอ่ะคุณกู้ไปแค่ สองสาม ใบเนี่ยไอ้ใบสี่ ห้า หกคุณจะกู้ไม่ได้แล้วเพราะคุณเต็มภาระหนี้เต็มแล้วไงทั้งผ่อนบ้านทั้งบัตรเครดิตแต่บางคนเนี่ยต้องการหลบหลีกแบงก์ไง กู้พร้อมกัน ห้า หก ใบ ห้า หก บัตร มันก็หลุดลอดสายตาแบงก์ไปได้แล้วคิดว่าตัวเองเก่ง สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับนี่คือกรณีที่เป็นหนี้ดีแล้วกลายเป็นหนี้ไม่ดีนะครับอีกกรณีนึงที่เป็นหนี้ดีก็คือสินเชื่อเพื่อการเคหะหรือ housing loan แต่ดันทะลึ่งดันทะลึ่งนะครับอยากรวยอยากสร้างทรัพย์สินหลายคนบอกว่าอยากสร้างทรัพย์สินอยากมี asset เยอะๆแต่คุณอย่าลืมว่า asset เหล่านั้นมันแฝงด้วยหนี้สินนะครับ หลายๆคนจะกู้บ้านหรือกู้คอนโดพร้อมๆกันเจ็ดห้องแปดห้อง นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันจะกู้ไปเพื่ออะไร นะกู้ไปเจ็ดแปดห้อง พร้อมกันเลยปุ้มบางคน เก่งได้หมดทุกแบงค์เลยพร้อมกันเจ็ดห้องบางคนอาจจะไม่เก่งได้แค่สามบางคนอาจจะได้แค่สอง สุดท้ายก็เป็นหนี้เสียนะครับสุดท้ายก็เป็นหนี้เสียเอาจริงๆผม ประสบการณ์ผมนะ เพราะพวกประเภทที่ลงทุนคอนโด เจ็ดแปด ห้องอ่ะ ผมให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอด ให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๊งหมด เป็นหนี้เสียหมดจริงๆใครฟังผมไหมจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆผมอยู่ในวงการนะผมรู้ ผมเห็นมาเยอะผมเห็นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนี้ดีอาสรุปอีกทีหนี้ดีคือหนี้ที่สร้างมูลค่าและทำประโยชน์ให้กับคนกู้นะครับ ส่วนหนี้ไม่ดีล่ะคืออะไรนะครับหนี้ไม่ดีหมายถึงหนี้ที่ก่อหนี้นะหนี้ที่ผู้ก่อหนี้ไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมจากยอดได้ นะ ไม่ไม่เพิ่มเขาเรียกว่าไม่สามารถเพิ่มเติมต่อยอดได้นะครับเช่น หนี้ที่เกินจากการซื้อของที่ไม่จำเป็นนะ เช่นซื้อของผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือการใช้จ่ายเกินตัวพอเราเริ่มไม่สามารถจัดการควบคุมได้ก็จะส่งผลให้เกิดวงจรหนี้สินหมุนเวียนไม่จบสิ้นนะคือหมุนหนี้หมุนหนี้ก็ยิ่งหนี้ก็ยิ่งบานอ่ะทีเนี้ยนะครับ ทีนี้มาเจอคำถามว่านะครับถ้าคุณมีหนี้ทั้งหนี้และดีและหนี้ที่ไม่ดีเนี่ยคุณจะจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนดีนะคือ ไปเลือกดูว่าควรจะจ่ายก้อนไหนนะเขาแบ่งประเภทหนี้ตามประเภท ก็อย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะฮะก็คือมีทั้งหนี้ดีและหนี้ที่ไม่ดีนะเขาบอกว่า นอกจากนี้ยังมีนโยบายจากภาครัฐนะมีทั้งการพักชำระหนี้การช่วยเหลือเจรจาหนี้หรือนโยบายการ รวมหนี้แล้วรีไฟแนนซ์ไปที่สถาบันการเงินอื่นเพื่อทำให้ดอกเบี้ยโดยรวมลดลงนี่ผมไร้สาระบอกเลยเลอะเทอะ มันทำไม่ได้จริง อืม พักพักชำระหนี้ก็หลายคนพักแล้วก็กลับมาเป็นหนี้เหมือนเดิมนะดอกเบี้ยพอกพูนอีกต่างหากนะ ก็นั่นแหละนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ทำอย่างไรนะหากไม่สามารถชำระหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ได้นะครับ คุณพระลาภแกบอกว่า เพราะถ้าเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะชำระหนี้ทั้งหมดได้เนี่ยนะเราควรจะทำอะไรข้อแรกเลยนะฮะ แจกแจงยอดหนี้ทั้งหมดออกมาว่ามีติดค้างกับสถาบันการเงินไหน ในเรื่องอะไรบ้าง เพื่อเทียบกับรายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะข้อนี้ผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วผมบอกว่าหมดนี้ได้ได้ด้วยกระดาษหนึ่งใบอืม ไปนั่งเขียนเอาว่าคุณเป็นหนี้อะไรบ้างเขียนเขียนไว้นะเป็นหนี้อะไรบ้างเป็นหนี้เท่าไหร่ต้องจ่ายงวดละเท่าไหร่ภาระหนี้เท่าไหร่หนี้นี้สำคัญหรือไม่สำคัญนะผมมักจะเขียนบอกว่าให้รีมาร์กเลยอันนี้เจ้าหนี้โหดอันนี้เจ้าหนี้ไม่โหดอันนี้คุยได้อันนี้ดึงได้คุณต้องเขียนลำดับความสำคัญด้วยนะถ้าหนี้ไหนดึงได้ดึงไปก่อนนะแต่ว่าหนี้ไหนดึงไม่ได้ก็รีบๆเคลียร์ไปนะข้อสองคุณพระราชบอกว่าปิดหนี้ตัวที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน หรือปิดหนี้ตัวที่เหลือระยะเวลาผ่อนน้อยที่สุดก่อนนะครับก็คือ เอ่อจะหมดแล้วอ่ะนะเอาเอาคือให้คุณเลือกสองทางอ่ะคือหนึ่งเลือกแบบปิดหนี้ดอกเบี้ยแพงหรือปิดหนี้ที่มันจะหมดก่อนนะแต่ที่ผมบอกถ้าผมเลือกผมเลือกปิดหนี้ที่มันจะหมดก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพาราชเขาสรุปว่างี้ ถ้าคุณมีหนี้เยอะๆนะ ข้อแรกที่คุณจะทำนะคุณต้องรู้ก่อนก่อนที่จะทำคุณต้องรู้ก่อนว่าไอ้หนี้ไหนดีหนี้ไหนที่ไม่ดีนะรู้ไปก็ไม่ไม่มีประโยชน์แล้วแหละนะแต่ว่าเขาก็ทำเป็นเชิงวิชาการแหละเขาแบ่งให้ดูว่ามีหนี้และดีและไม่ดี ผมต้องขออภัยนะผมเอาบทความเขามาผมก็วิจารณ์เขาแบบนี้นะต่อมาเนี่ยคุณพระราชก็บอกว่า ทำอย่างไรหากไม่สามารถชำระหนี้ทั้งหมดได้ข้อหนึ่งก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องแจงแจกแจงยอดหนี้มาก่อนนะว่ามีหนี้ค้างกับอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับรายได้ของของคุณในปัจจุบันนะครับ ต่อมาก็ต้องเลือกว่าคุณจะปิดหนี้ดอกเบี้ยแพงก่อนหรือปิดหนี้ตัวที่มันน้อยก่อนนะครับอืม อ่ะ ทีนี้ดูรายละเอียดกันนะขออนุญาตอ่านเลยนะ คุณพาราชแกเขียนไว้ว่าอย่างนี้ลองมาดูกันคร่าวๆนะครับว่าหนี้ในระบบแต่ละประเภทคิดดอกเบี้ยกันอย่างไงบ้างนะกันยังไงบ้างนะแกเขียนอย่างนี้นะ หนี้อสังหาริมทรัพย์นะ ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดคิดดอกเบี้ยแบบ simple interest method นะครับโดยคำนวณดอกเบี้ยตามอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดบนมูลค่าหนี้ที่คงเหลือที่เรียกว่า ลดต้นลดดอกนั่นเองนะเรียกว่าภาษาอังกฤษก็ effective rate นะฮะโดยดอกเบี้ยจากการกู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์มักเป็นอัตราเงินกู้แบบลอยตัว floating rate นะ ซึ่งอ้างอิงจาก เอ็ม อาร์ อาร์ นะ minimum retail rate นะคืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์เรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อยชั้นดี ซึ่งเราสามารถตรวจสอบ เอ็ม อาร์ อาร์ นี้ได้จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลย และเมื่อผ่อนครบเวลาตามที่กำหนด เราสามารถทำการรีไฟแนนซ์ไปยังธนาคารอื่นที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าหรือติดต่อธนาคารเดิมเพื่อขอลดดอกเบี้ยได้ อย่าเสียสิทธิ์กันนะครับลองไปตรวจสอบกับธนาคารที่เราทำการกู้อยู่ได้ครับอ่าก็คือถ้าเกิดคุณ ผ่อนแบบ fixed rate ในช่วงสามปีแรกนะพอปีที่สี่มันจะดอกเบี้ยลอยตัวคุณมาขอ retention ต่อได้นะครับอันนี้คือหนี้สินเชื่อบ้านเป็นหนี้แบบลดต้นลดดอกนะครับ ต่อมานะครับหนี้กู้ซื้อรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นการคิดดอกเบี้ยจากเงินกู้ก้อนแรกโดยไม่มีการลดเงินต้น เป็นการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่อนเรียกว่า flat rate นะฮะ แต่เนื่องจากรถยนต์เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าจะลดลงไม่เหมือนกับบ้านเขาเลยต้องคิดแบบ flat rate เพราะไม่งั้นเนี่ย leasing แม่งเจ๊ง เพราะว่ายิ่งนานไปรถแม่งยิ่งเสื่อมสภาพถ้ามันไปคิดแบบลดต้นลดดอกมันเจ๊งแน่นอนนะครับ นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดอกเบี้ยกู้ซื้อรถส่วนใหญ่มักจะแพงกว่าดอกเบี้ยกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ดังนั้นหนี้การกู้ซื้อรถจะเห็นได้ชัดว่ามีประโยชน์น้อยกว่าการกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์มากครับ อีกหนี้อีกตัวที่อยากแนะนำคือหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล หนี้บัตรเครดิตจะไม่คิดดอกเบี้ยเราเลยถ้าเราชำระเต็มจำนวนและตรงเวลาแต่ถ้าเราเริ่มชำระไม่เต็มจำนวนหรือชำระช้ากว่ากำหนดผู้ออกบัตรจะเริ่มคิดดอกเบี้ยเราทันทีโดยคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันแรกที่เรารูดซื้อสินค้าด้วย ปัจจุบันเนี่ยนะครับดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยที่แบงก์ชาติประกาศเนี่ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะแล้วก็จากขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะ ส่วนดอกเบี้ยเงินกู้บุคคลเนี่ยนะฮะสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่าสูงมากๆนะ เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยเงินกู้ชนิดอื่นนะอย่าอย่าไปกู้มันทางที่ดีนะไอ้สินเชื่อบุคคลเนี่ยอย่าไปเอาทีเดียวเลยนะผมบอกเลยโคตรน่ากลัวนะ คุณพลาบอกว่าทีนี้นะฮะเราจะทำยังไงดีนะถ้าเราไม่สามารถชำระหนี้ทั้งหมดที่เรามีอยู่ได้ ขั้นตอนแรกนะคือแจกแจงยอดหนี้ทั้งหมดออกมาก่อนที่ผมบอกเมื่อกี้ ว่าเราติดค้างหนี้กับสถาบันการเงินไหนบ้างหนี้อะไรบ้าง ทีนี้ก็มาเทียบกับรายได้ในปัจจุบันนะครับถ้า เงินขาเข้ามากกว่ารายจ่ายก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเงินขาเข้า คือรายได้เนี่ย นะน้อยกว่านะ อันเนี้ยแย่ นะเขาบอกว่าถ้าโชคดีมีเงินเก็บก็ยังพอถูๆไถๆแต่ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ยเรียบร้อยนะครับเพราะสัญญาณเริ่มไม่ดีแล้ว ยิ่งถ้าเก็บเงินไม่พอที่จะชำระขั้นต่ำของหนี้แต่ละอย่างคือวิกฤตเลยนะ จะต้องทำการจัดการก่อนที่จะไม่สามารถชำระหนี้ได้ครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้จัดการวิธีอะไร <laughs> ไม่มีใครคิดแทนคุณได้คุณต้องไปคิดเอาเองนะหลายคนมาถามผมพี่ครับ ไม่มีปัญญาผ่อนบ้านแล้วครับแล้วผมจะทำไงบ้างที่ผมไม่อยากให้แบงก์มายึดบ้านผมไปขายทอดตลาดและไม่อยากให้มันมาฟ้อง มันจะมีเหรอครับ <laughs> เป็นหนี้เขาแล้วไม่จ่ายเขาแล้วบอกว่าห้ามมาฟ้องกูนะ ห้ามมายึดบ้านกูนะมันไม่มีผมไม่รู้จะตอบเขาไงเหมือนกันนะอืม นะครับ เขาบอกว่านะครับเราควรเริ่มด้วยการปิดหนี้ตัวที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน หรือปิดหนี้ตัวที่เหลือระยะเวลาผ่อนน้อยที่สุดก่อนซึ่งส่วนมากจะเป็นหนี้ระยะสั้นนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลหรือหนี้บัตรเครดิตถ้าไม่สามารถส่งขั้นต่ำได้ควรโทรไปแจ้งกับสถาบันการเงินเพื่อเจรจาต่อรองว่า เราไหวที่เท่าไหร่ยิ่งถ้าเราหนีหายไปไม่ชำระจะยิ่งทำให้เรื่องแย่ลงกว่าเดิมครับ เราจะมีปัญหาถึงขั้นติดแบล็คลิสต์นะฮะติด ติดชื่อในประวัติในเครดิตบูโร และจะทำให้ไม่สามารถทำการกู้เงินที่สถาบันการเงินต่างๆได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีนโยบายจากภาครัฐอีกมากมายนะที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ทั้งการพักชำระหนี้การช่วยเจรจาหนี้ไม่จริงพักชำระหนี้มีจริงแต่ช่วยเจรจาหนี้ไม่มีใครช่วยอ่ะใครช่วยคุยผมถามใครจะไปช่วยคุยนะ หรือนโยบายรวมหนี้แล้วรีไฟแนนซ์ไปที่สถาบันการอื่นไม่มีอันนี้ก็ไม่มีบอกเลยไม่มีนะ ทั้งนี้นะครับเมื่อเราแก้ปัญหาจัดระเบียบหนี้ให้อยู่ในระดับที่พอจะชำระได้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่ก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพื่อที่จะไม่ทำให้เรากลับไปสู่วงจรหนี้ในลักษณะเดิม ดังนั้นวินัยทางการเงินและการวางแผนการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้เรากลับไปสู่ปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ โดยสรุปนะแล้วได้อะไรจากบทความนี้ก็คือบทความนี้จะบอกว่า หนี้แบ่งเป็นสองประเภทหนี้ดีและหนี้ไม่ดีนะครับ แล้วก็หนี้ดีคือหนี้ที่สร้าง ผลประโยชน์ตอบแทนคือหนี้ไม่ดีคือไม่ไม่มีอะไรสร้างขึ้นมาเลยนะมีแต่ภาระนะแล้วก็ การที่จะหลุดพ้นวงจรนี้ได้คือหนึ่งคุณต้อง list ก่อนว่าปัญหาคุณคืออะไรมีหนี้อะไรบ้างหนี้ที่ไหนภาระเท่าไหร่เอามาเปรียบเทียบภาระหนี้กับรายได้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือถ้าจะปิดหนี้นะก็เลือกสองอย่างดอกเบี้ยแพง หรือ หนี้ก้อนเล็กที่สุดเอาออกไปก่อนนะก็จะประมาณนี้นะครับฟังกันเพลิดเพลินจำเริญใจแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะฟังคลิปวิเคราะห์เจาะลึกมากกว่านี้นะฮะสอนเทคนิคต่างๆนะเสียสตางค์เข้ามานะครับเป็นสมาชิกของช่องพิเศษ ไม่ใช่สิเป็นสมาชิกช่องนี้นะเป็นช่องมันจะมีช่องพิเศษอยู่นะ ใครแบบสมัครตรงไหนดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะฮะดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับลองกดเข้าไปสมัครดูเดือนละสามร้อยบาทนะผมมีอะไรข้อมูลอัดแน่นอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ